ท่านผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่บนหลุมพาร์ห้านะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเล่นลูกห้าครั้งลูกลงหลุมเราจะได้พาร์ค่ะ ถ้าเกิดเราเล่นลูกสี่ครั้งลูกลงหลุมเรียกว่าเบอร์ดี้นะคะ ถ้าเราเล่นลูกห้าครั้งลูกลงหลุมเราจะได้พาร์ค่ะ ถ้าเกิดเราเล่นลูกหกครั้งลูกลงหลุมเรียกว่าโบกี้ค่ะ ถ้าเกิดเล่นเจ็ดครั้งลูกลงหลุมเรียกว่าดับเบิ้ล โบกี้นะคะ ถ้าเล่นแปดครั้งลูกลงหลุมก็เรียกว่าทริปเปิล โบกี้ค่ะ ถ้ามากกว่านั้นกลับบ้านนอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเล่นได้กี่ครั้งลงหลุมนะคะ Five on. โบกี้ ท่านผู้ชมคะเล่นได้หกครั้งคือได้โบกี้นะคะหลุมนี้เป็นพาร์ห้าเล่นได้หกครั้งเล่นได้โบกี้ค่ะ